หลายๆ คนถามเข้ามาค่ะว่าที่อยู่ Oriental Coffee อยู่ที่ไหนนี่เลยค่ะ โครงการ CityLink ศรีนครินทร์พระรามเก้าร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ป้ายหน้าร้านจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เข้ามาดูด้านในกันดีกว่า ข้างในก็จะมีเครื่องชงและตัวเล็กทั้งตัวใหญ่นะคะ มีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบเลยค่ะ หลายรุ่นเลย ทั้งเครื่องบดค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงวัตถุดิบค่ะ กาแฟชาเขียวชาไทยโกโก้นะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาดื่มชิมน้ำอร่อยๆที่ร้านเรากันได้เลยค่ะ ก็จะมีหน่อยกับพี่เล็กนะคะ เป็นคนที่พาชิมค่ะ รวมถึงคอร์สเรียนต่างๆนะคะ เมื่อซื้อเครื่องเซ็ตเครื่องชงค่ะ ก็จะมีการสอนการ train แบบนี้เลย ก็จะมีเทรนเนอร์นะคะ ที่เข้ามาสอนแบบใกล้ชิดค่ะ รวมถึงเมนูต่างๆนะคะ มากกว่า สามสิบ เมนูเลยทีเดียวค่ะ ได้ลงมือทำตัวเองทุกแก้วและได้ชิมแบบนี้เลยนะคะ เรายังมีคอร์สส่วนตัวด้วยนะคะ เป็นคอร์สเรียน private ค่ะ ก็จะมีเรียนอยู่ชั้นบนนะคะ ของ Oriental Coffee เนาะบรรยากาศในห้องค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ครบครันเลย การเรียนการสอนก็จะสนุกสนานค่ะ เพราะเราได้ลงมือทำทุกแก้ว แล้วก็จะมีการเรียนค่ะ รูปแบบทฤษฎีต่างๆนะคะ การฝึก steam ฟองนมค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งการหา perfect shot นะคะ คอร์สเรียนรวมค่ะ เราก็มีใครสนใจแวะเข้ามาชิมเข้ามาดู หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ